สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมนะคะ จะพาไปชมสวนยางที่เราฉีดน้ำหมักไว้สามครั้งนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกหนักด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ายางออกดีไหมเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้เมื่อก่อนไม่ค่อยจะออกแล้วนะคะยาง อันนี้สองถ้วยไปเลยจ้า เห็นไหม ตอนนี้สองถ้วยเลย ต้นนี้ก็ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กก็ออกดีอยู่ นี่ ใช้ได้ใช้ได้ ตอนแรกเห็นฝนตกทุกวันเลย นึกว่าจะไม่ได้กรีดซะละ เพราะว่าไม่ได้มาหลายวันละ นี่ นึกว่ารอบอาทิตย์นี้เขาจะไม่ได้กรีดสักมีดหนึ่ง นี่เห็นว่าพรุ่งนี้ขายได้แล้วครับ วันนี้ร้านขายยางเขาปิด นะถ้วยใหญ่เลย ออก ออกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่นี่นี่เห็นไหม อันนี้ต้นไม่ใหญ่เหมือนกันนะคะ สองถ้วย ตอนแรกเวลากรีดแล้วมันจะเป็นแบบสีดำๆแบบเหมือนติดเชื้อ ติดเชื้อรา ตรงนี้ฉีดไปสามครั้ง ฉีดสูตร อืม ฉีดสูตรสองอะ ตรงนี้ฉีดสูตรสองสามครั้งนะคะ นี่แม้สองถ้วย สองถ้วยครับ สองถ้วย ถ้วยก็ใหญ่ๆ นี่ ออกดีทุกต้นเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม ต้นเล็กต้นน้อย อันนี้สตอ นี่ อันนี้ก็ต้นนี้ก็สองถ้วย จริงๆส่วนข้างหลังของบ้านตรงนี้มันไม่ค่อยออกนะ เพราะว่าต้นมันจะเล็กๆ อันนี้ต้นเล็กหน่อยแต่ก็ยังออกอยู่ อันนี้ต้นก็ไม่ใหญ่เนาะ นี่ข้างล่างเต็มแล้วครับ นี่มาข้างบน อืม ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะเนี่ย เพราะว่าปกติแล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่อย่าหวังว่าจะกรีดได้นะคะ อันนี้คือปุ๋ยไม่ได้ใส่ครับ ขี้ไก่ก็ไม่มีตรงนี้ นี่ฉีดน้ำหมักไปสามครั้ง นี่อันนี้เขาพลิกละ นี่นี่ โอเคเลย พูดถึงโอเคเลย อันนี้ต้นเล็กมาก เส้นรอบวงสามสิบเซนได้เปล่าไม่รู้นี่ นี่ยังเต็มถ้วยเลย ต้นนี้เป็นต้นที่ดูสมบูรณ์หน่อยนะคะ สองถ้วยค่ะ นี่สมบูรณ์หน่อย นี่ได้สองถ้วย อันนี้เรา ขายครั้งที่แล้ววันที่หกนะคะ วันนี้วันที่ สิบ สิบเจ็ด แต่ว่า ไม่ค่อยได้กรีดเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วคิดว่าเขายังไม่ได้กรีดกัน เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย นี่ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ต้นมันดูสมบูรณ์สมบูรณ์นะคะ ว่ามันเป็นยังไง อ่า ต้นนี้จะว่าสมบูรณ์ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ก็เจ๋งค่ะ อันนี้ได้ถ้วยครึ่ง นี่ ถ้วยอย่างใหญ่เลย เห็นไหม เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน ต้นนี้ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่สมบูรณ์ อันนี้ได้สองถ้วยใหญ่ๆ นี่ได้สองถ้วยใหญ่ๆ นี่ อันนี้ก็สองถ้วยนะคะ นี่สองถ้วย อันนี้เราไม่ได้ใช้ยาเร่งอะไรนะคะ ใช้แค่น้ำหมัก นี่ อันนี้ก็ถ้วยใหญ่ ไปดูตรงนู้นกัน อันนี้ก็ถ้วยใหญ่เลยนะคะ ถ้วยใหญ่ ไซส์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัวนี้ สองถ้วย สองถ้วยครับท่าน ต้นนี้ต้นแคระนะครับ ต้นนิดเดียวเอง ไม่อายเพื่อนครับ สองถ้วยเหมือนกัน อ่ะ ถ้วยครึ่ง อันนี้ต้นสามสิบเซนได้มั้ง แต่ว่าอายุมันเยอะแล้ว อ่ะ ก็ได้อยู่เหมือนกันนะ ส่วนต้นนี้คือต้นที่ตายนึ่งนะครับ ตาย ตายสนิท ตายนึ่งแล้ว แล้วเราก็แกะเปลือก แกะเปลือกแล้วก็ เอ่อ ฉีดตัวน้ำหมักนะคะ เป็นน้ำหมักสูตรหนึ่งไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นสูตรสอง แล้วก็พักหน้ายางทิ้งไว้นะคะ ลักษณะยางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาส่องดูแถวนี้กันค่ะ อันนี้ต้นสมบูรณ์ อันนี้ เอ่อ ถ้วยประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ อ่า อันนี้ได้ถ้วยกว่าๆ อันนี้ต้นเล็กได้อยู่ประมาณนี้ อันนี้ต้นก็ ก็เล็กเล็ก ประมาณเส้นรอบวง สามสิบ เซนน่าจะได้นะคะ ก็ได้อยู่นะ เกือบเต็มถ้วย อันนี้ต้นดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็จะได้อยู่ประมาณ อันนี้ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตร อืม อ่า อันนี้ก็เกือบเต็มถ้วยนะครับ อันนี้ต้นเล็กเกิน ต้นนี้นี่อยู่ระหว่างพักนะครับ เพราะมันตายครับ ตายนึ่ง อยู่ประมาณ เก้าวัน เก้าวันก็กรีดประมาณ หก มีด แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะกี่มีด เพราะว่าฝนมันตกทุกวันเลย ฝนมันตกอยู่เรื่อยเลย หยอดน้ำกรดทันมั่งไม่ทันมั่ง อ่า อันนี้ต้นต้นไม่ใหญ่นะครับ ก็ได้ถ้วยหนึ่งนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่ ใหญ่สมศักดิ์ศรีครับ ได้สองถ้วย ต้นนี้ขนาดรองลงมา อันนี้ได้ถ้วยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นหน่อย ทีนี้กรีดคนละคนกันนะคะ คุณกรีด อันนี้ต้นแคระมากเลยค่ะ ต้นนี้เดียวได้มาเต็มถ้วยเลย เดี๋ยวข้ามมาดูฝั่งนี้สิ อุ้ย นี่ต้นนี้ได้สองถ้วย ต้นนี้ได้สองถ้วย เนี่ยสองถ้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เก็บละ อันนี้ได้ถ้วยหนึ่งนะครับ เดินไปฝั่งนี้ดิ เดินทั่วๆ เดินทั่วๆนะครับ นี่ อันนี้ก็สองถ้วย สองถ้วยนะครับ เดี๋ยวส่องไปทางไหนดิ เดินไกลเดินกลับเหนื่อย นี่ครับ ดูกันไปครับ ดูกันไป ไม่ได้จกตาครับ นี่ นี่ ข้างหลังปกติเมื่อก่อนไม่ค่อยสวยนะคะ ต้นนี้เริ่มดีขึ้น ปกติแล้วถ้าไม่ใส่ปุ๋ยนี่อย่าหวังเลยนะครับ ว่าจะได้นี่เห็นไหม อันนี้ก็สองนะ นี่ ใช้ได้ใช้ได้ เมื่อก่อนกรีดไม่ค่อยออกเลยนะ ยางแปลงเนี้ย พอกรีดมาก็จะมีลักษณะเป็นดำๆที่แผล เหมือนอาการติดเชื้อรา ก็เลยต้องหาวิธีการแก้ พอดีเจอสูตรครูสะเอ็มก็เลยทดลองทำดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ต้นเล็กต้นน้อย อันนี้ต้นใหญ่หน่อยก็จะได้สองถ้วย ยางมันไม่ค่อยเสมอกัน เพราะว่าตอนปลูกมัน นี่ต้นนี้มันน้อยไอ้ต้นมันเล็ก ต้นเล็ก นี่ต้นแค่นิดเดียวเองมันยังออกอยู่นะ นี่ พอได้พอได้ นี่ต้นนี้ สอง ออกเยอะอยู่ค่ะ ที่เดินดูดูอยู่ก็คือออกพอสมควรเลย อันนี้ก็เต็มถ้วยเลยนะคะ ถ้วยใหญ่ ลักษณะต้นก็จะดูสมบูรณ์ขึ้นนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูลักษณะต้น ก็ดูสมบูรณ์ขึ้น ผิวพรรณ ผิวพรรณถ้าเป็นผู้หญิงก็เออประมาณผิวพรรณผ่องใส จากที่เคยดำๆก็ผิวพรรณเริ่มผ่องใสนะคะ นี่เห็นไหม แอบดูสาวต้นนี้สิ นี่ต้นนี้ก็ต้องพลิกเลยนะครับ เพราะมันล้น นี่ ต้นนี้ก็สุดยอด เต็มเต็มเลยครับ ถ้วยใหญ่ๆเต็มเต็มเลย นี่ สองถ้วย เนี่ยส่องให้ทั่วๆกันเลยค่ะ